อยู่ดีๆก็
แล้วเราก็จะเห็นเข้มบ่อย
ถามเข้มเข้ม พูดอะไรปุ๊บก็จะไม่ตอบ
แล้วช่วงนี้เป็นไงล่ะพายุเข้าอ่ะเราต้องยังไง
สองปีเป็นชาติเลยนะ
พายุเข้าโอ้
อาทิตย์นี้พายุเข้าแล้วเราต้อง
น่าจะตายเลยเนี่ย
ไม่ก็ โชคดีที่ช่วงนี้คุณตาคุณยายมาหาที่บ้านมาหาก็ เล่นที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
มุกแล้วเราต้องช่วยฮิวเขายังไงเวลาเขาออกเนี่ยด้วยฟ้าอากาศ
ไม่ได้ฮิวอะไรก็แซวเฉยๆว่าเออเข้มเป็นไรอ่ะมันใช่หรอช่วยแบบเป็นเหมือนเดิมได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ได้แบบอะไรมากมายแค่รู้สึกว่าเออเขาไม่ปกติ
อ่ะอย่าง 20 นี้แฟนมีตเดี่ยวของเข้มมุกเฮ้ย20 20 21 นี้ มุกดาจะมีโอกาสได้ไปจอยไหมครับแฟนมีตเดี่ยว
อยากให้ไปไหม
ให้ชวนหรือเปล่า
ชวนหรือยังล่ะ
อยากไปไหม อยากไปไหม
เอา
ไม่เดี๋ยวต้องดูคือจริง ๆ เราก็เกรงใจนะเราเกรงใจแล้วด้วย แฟนคลับ หรือว่าตัวที่เราวางแผนไว้เนี่ย วางแผนไว้เราก็ มันก็เป็นบ้านเข้มล้วนๆเลยอะไรเงี้ยที่เขาอยากให้จัดแต่ถ้าเกิดว่ามี แขกรับเชิญที่พอที่จะเซอร์ไพรส์ได้มันก็คงจะดีนะ
ก็ลุ้นเซอร์ไพรส์กันลุ้นเนาะ
มุกดามีของขวัญอะไรให้เขาวันเกิดไหมอันนิดนึง
โอ้
ของขวัญวันเกิดที่ 21 เนี้ยมีของขวัญอะไรให้เขาไหม
เดี๋ยวต้องหาก่อนค่ะว่าเขาอยากได้อะไร ตอนนี้คิดไม่ออก
อยากได้ที่กันฝนมั้ยกลัวฝน
ไม่เป็นไรเลยครับ เรื่องของขวัญแค่อยู่ตรงนี้ก็โอเคแล้วครับ ตรงนี้ก็โอเคแล้ว
โอเคครับปิดท้ายได้สวยงามมาก
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวทีม
คู่กล้องนี้
ขอกล้องหน่อยขอกล้องนี้หน่อย อ่ะขอกล้องนี้หน่อยจ้า
เอาฝั่งนู้นก่อนฝั่ง
อ่ะเข้มเข้มกล้องนี้นะหนึ่งสอง โอเคจ้า
แล้วก็ทางนี้นะจ๊ะ โอเคจ้า
อ่ะพี่ด้วยลูก
ได้แล้วแต่ตรงนี้หน้ามืดไปหน่อยอ่ะ
มานะคะอ่ะนะหนึ่งสองสาม พี่ขอแนวขยับไปที่นิดนึงเลยลูกโอเค อ่ะนะจ๊ะหนึ่งสอง